โอมิโชเปอร์สวัสดีครับสู่ฤดูฝนแล้วต้องมีเห็ดวันนี้ก็เลยจะแกงเมนูเห็ดห้าให้ดูนะครับอย่างแรกนะว่ามือก็จะมาทำหน้าที่หุงข้าวที่จะเอาไปหุงต้องเอาเกล็บออกก่อนผมกับเจ้านี่ก็กลับมาแล้วมาดูกันนะครับในตะกร้าผมจะมีอะไรบ้างด้งพร้อมแล้ว
เข้า วัน ยัง แต่ก่อน ส่วน เดี๋ยว กระ ยัง
แรกเลยครับเห็ดห้าเลยครับพี่ๆด้วยเห็ดถอบเลยนะครับได้มาไม่ค่อยเยอะเขือพวงก็มีด้วยนะน้องมือก็มาตั้งหม้อหุงข้าวเรียบร้อยไม่รอช้าเราจะมาล้างเห็ดห้านะครับส่วนเห็ดถอบผมจะเก็บไว้ก่อนถ้าเอามาทำเมนูสองอย่างกินไม่หมดแน่ๆครับแกงเห็ดห้าวันนี้ผมจะใส่มะเขือพวงด้วยล้างสะอาดแล้วก็จะเอามาซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยครับเวลานี้น้ำข้าวของน้องมะมือก็แห้งแล้วยกลงมาจากเตาและปิดฝาเลยครับผมก็จะมาเก็บยอดผักนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าผู้ฉีโจ้ในเมนูแกงเห็ดห้าอร่อยแน่นอนครับตอนนี้ผมมาตั้งหม้อมาทำเมนูกันเลยอย่างแรกเราจะคั่วเครื่องที่ตำไว้ให้หอมๆก่อนนะครับพอได้ที่แล้วน้องมะมือก็จะใส่เห็ดห้าลงไป
ต่อ มะ ส่วน ไม่ ส่วน เพราะ เก็ เมื่อ ผม เวลา ยก ส่วน อัน ภาษา มาใส่ ตอน ยัง พด ใส่
เยอะหน่อยนะครับไม่ต้องกลัวจะไม่หมดเพราะเรากินกันหลายคนเลยต่อด้วยใส่มะเขือพวงลงไปใส่ข่ากับตะไคร้ด้วยนะครับ
แต่ หมด ต่อ ผมจะ
กินจะได้หอมๆ
ปรุง
ด้วยอายิโนโมโตะอีกสักหน่อยก็เทน้ำเปล่าลงไปเลยครับฝาแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆไปสักพักจนได้ที่ฝาหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับยอดผู้ฉีโจะคนไปคนมาสักหน่อยก็ยกลงมาจากเตาเลยครับด้วยให้น้องหมูมาตักใส่ข้าวที่ขันโตะรอเลยผมก็จะมาตักแกงเห็ดห้าบอกว่าฝีมือผมอร่อยสุดยอดแน่นอนครับจากนี้เรามีผักต้มด้วยนะครับเวลานี้เมนูของเราก็พร้อมหมดแล้วนะครับพี่ๆเห็ดถอบที่ผมเก็บไว้อยากให้ผมเอาไปทำเมนูอะไรไม่มาบอกกันได้เลยนะครับตอนนี้จะขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะครับบ๊ายบาย
แล้ว ปิด พัน มาเปิด ใส่ สุกแล้วก็ ต่อ ส่วน จะ นอก เว ส่วน ยัง คอม เจ็ด